โอเค
สวัสดีค่ะรายการ Tem Tem Show ค่ะ
เตรียมโชว์วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
ไปที่
บ้านละมิง
บ้านละมิง
วันนี้บ้านละมิงเขาจะมีอะไรคะ
มี
ย่าหยีจะทำมาทำอะไร
ย่าหยีเขาจะมาท่อง
พามาพบกับพระเจ้าหรือเปล่า <laughs> หนูเคยเจอกับพระเจ้าเปล่า
เคยเจอในใจ
ไม่เจอในใจนะ เดี๋ยวยาหยีก็จะพามาเจอกับพระเจ้าลองไปดูว่าย่าหยีเขาจะว่าไงนะ
ค่ะแล้วก็เคยเจอใน
ไหน ในทีวีเปล่า ในตู้เย็น ที่ไหน
จินตนาการ
อ๋อในจินตนาการโอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
เย้
โอเค
พันชั่วอายุคนเราลองคิดดูนะเฉลี่ยมันกี่ generation กี่รุ่นกี่รุ่น อันนี้คือ พระพรของพระเจ้า เป็นพันพร พันพร พันนี่เอาทับศัพท์ก็แล้วกันพันชั่วอายุคน อันนี้เป็นพันเลยเป็นพันชั่วอายุคน ก็เห็นถึง ความตั้งใจ
ชื่ออะไร
ออกัสค่ะ
น้องชื่ออะไรนะ
ออกัส
เหมือนพระเจ้าอวยพร
ยิ้มหวานเลยออกัส
เดี๋ยวจะหนุนใจด้วย
ผู้หญิงผู้ชายออกัสเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
แต่นี่เป็น
หน้าตาเหมือนผู้ชายเลยนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะร้องเพลงด้วยกันสักหน่อยวันนี้เอาเพลงอันนี้มานะ
เป็นไงบ้างเต็ม รู้สึกไงบ้าง เขาทำอะไรกันรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเปิดเพลงเรา
ฮะนี่เขามาร้องหาเพลงพระเจ้า รู้เปล่าไป
ยังไม่ต้องอ่านเพื่อ สุขแค่นี้เอง1 2 3มีพระเยซูอยู่ในใจฉัน ใจฉันมีความสุขอีกรอบหนึ่งมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขเดี๋ยวคุณนายลองไปฟังก่อนนะมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจ ฉันมีความสุขโอ้ประโยคง่ายเด็กๆร้องได้เลย
ร้องได้ไหม
memory แล้วใช่ไหม
ร้องได้ไหม
โอเค
มานั่งนี่มา
โอเค ด้วยกันหนึ่งสองสามมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขอีกรอบหนึ่งผู้ชาย
เอ้า
โอเคหนึ่งสองไปเอาเสียงทางโน้นด้วยมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขอีกรอบหนึ่งเอาทั้งใจทั้งบ้านเลยเนาะ ทำบ้านสวยๆเอาใจก่อนหนึ่งสองไปมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขอยู่ในบ้านมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุข บ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขโอ้โหเก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอ้โหนี่ง่ายจังเลย
อยู่ในใจฉัน ใจฉันมีความสุข ใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุข
นี่ดูท่าเลยลูก
พระเยซูอยู่ในใจฉัน ใจฉันมีความสุข
นี่ดูท่าคุณครูลูก
ใจ ฉันมีความสุข
พระเยซูอยู่ข้างบนนี่นะ
มีพระเยซูอยู่ในบ้านฉัน บ้านฉันมีความสุข บ้านฉันมีความสุข บ้านฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉัน บ้านฉันมีความสุข
เหมือนเลย
บ้านฉันมีความสุขโอ้โหมีความสุขจริงๆ
จากเบื้องบนลงมา ให้ใจข้า ล้นเหมือนลำธาร ขอทุกสิ่งที่ข้าได้มีมา ล้วนพระองค์เป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซูช่วยขับร้องบทเพลงถวาย ข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคง คือพระองค์ผู้รักมากมาย ในอดีตทรงช่วยให้มีชัย เดี๋ยวนี้ข้าจึงพึ่งอาศัย ขอทรงเมตตาข้าเสมอไป ท่านทรงช่วยจนถึงวันตาย พระเยซูทรง
โอเค วันนี้หนูไปเจอ กับย่าหยีมาแล้ว อุ้ย เฮ้ย อะไรนี่
เป็นบาท
<laughs> เจอย่าหยีมาแล้วเป็นไงมั่ง
สนุกค่ะ
เหรอเขาให้ทำอะไรมั่งเล่าให้พ่อฟังสิ
เขาค่อยสวดมนต์
สวดมนต์ <laughs> แล้วไงอีก ให้ทำอะไรอีกร้องเพลงด้วยป่ะ หนูร้องได้ไหม เออรู้สึกไงบ้างมาเจอครั้งแรกเนี่ย ย่าหยีให้มากินหมูกระทะเนี่ยรู้สึกไง
อยากกิน
อยากกินหมูกระทะเอาละวันนี้
น้องเต็มอยากจะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe และกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย